มีเท่าไหร่บอกโผเลยเพราะว่าเที่ยวเดียวแพ้คือแพ้ชนะคือชนะ
ว่า
อัดให้มาลืมหนีธกส
อ
บ่ต้องล่อบ้านเลขที่
อกมาลา
เอาละไว้ตอนนี้ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีแล้วไม่สั่งมาคงคาแทบระเบิดเกิดเป็นไฟตาคนต่างไฟตาคนต่างนี้รอบชิงชนะเลิศเที่ยวเดียวจบบานเย็นบานเย็นเจอกับ285ใครจะไปจะอยู่ใส่กันมาจะได้ที่มาตาตาตาหัวต่อหัวตาตาตาผายต่อผายหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสั่นเสียงประดังสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้บานเย็นก็ไม่ยอมบานเย็นก็ไม่ยอม285โซดาไม่มีก็เริ่มมีเริ่มมีเริ่มมีแล้
เอาละเว้ยเอาละวะดูดีนี่ก็ท่านผู้ชมเที่ยวนี้เที่ยวนี้เที่ยวเดียวจบคู่ชิงชนะเลิศประเภทหญิงมาดูครับบานเย็นบานเย็นกำลังเบียดแรงเสียงขึ้นมา285ว่ายังไง285ก็ไม่ยอมกำลังใส่กันปัดกันปัดกันเบียดบี้กี้ขึ้นมาต้องมาดูครับว่าใครจะเป็นที่หนึ่งใครจะเป็นที่สองใครจะเป็นพระรองใครจะเป็นพระเอกต้องดูครับเที่ยวนี้แล้วครับท่านผู้ชม
ว เอาละเว้ยเอาละว่าท่านอาจารย์พระพลเจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับคุณออสพี่ผวนนอกผู้ใหญ่สว่างอ่านกันมาจะที่ว่าหนูเดียหนูเดียเหมือนผัวเมียตีกันยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปจะอยู่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลยทีเดียวสวยงามพระรามแปดคู่ขี้สูสีบีขึ้นมาแล้วบีขึ้นมาแล้วจะทันหรือไม่ทันจะห้ามหันขนาดไหนคู่ขี้สูสีบีมาแล้
เอาละเว้ยเอาละวะเข้าสู่ระยะ20
ว
เมตรสุดท้ายว่ายังไง285 285กับนางสาวบานเย็นน้องสาวบานเย็นนางสาวบานเย็นไม่มีรากแก่นกำลังเบียดแรงแซงขึ้นมา285ว่ายังไง285 285จะหลับหรือไม่เอาละเว้ยบานเย็น85บานเย็น85โอ้โห
โอ้
โอ้ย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 
เอาจังสีซะต่อสนามอีกจักหาเมตรเข้าไป้
โอ ย
แม่ไงไฟวาสนามันเหียนมองนี่เนาะ ไฟมาสั่นเหียเฮาแม่นสนะ
โอ้ย
วิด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 
ป้าเที่ยวเด้พี่น้องชาวเรือครับขอเสียงตบมือให้กับพี่น้องชาวเรือทั้งสองลำด้วย โอ้ยสมกับข่อยใส่เสียมวยเจ้ายุดดอกบานเย็น พอดีใส่ไปจนหอดปีไม่ข่อยสิภาษาจักเถื่อ
ขอบคุณนักพากย์
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผล
พันข้าวเหนียวครับผมขอบคุณครับ
การแข่งขันครับเรือคู่ชิงชนะเลิศประเภทแม่บ้าน
ทีมงานนักพากย์
ระหว่างนางสาวบานเย็นร่องน้ำแดงพบกับ285ร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยร่วมตัดสินให้ เรือ ที่อยู่ร่องน้ำสี ไปท่านในว่าอยู่ใจเย็นๆ ร่องน้ำสีน้ำเงิน285
โอ้
เอามาจากแก้วเนี่ยเราจะของ
โอ้สุดยอดสุดยอด ขอเสียงตบมือให้พี่น้องชาวเรือ
โอ
ทั้งคู่เลยครั้ บ โอ้
สมกับท่านผู้ใหญ่บัวมืดที่ดีว่ะ
เน่
ผู้ใหญ่สว่าง
นี่